จัดมา battle กันแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะวันนี้ผมมี สอง คันนี้ battle กันเลยไมล์เก้าหมื่นทั้งคู่ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย ใครสนใจคันไหนนะสามารถชมคลิปนี้ดูรายละเอียดให้จบนะครับผมอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับก็กลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถ Vios นะครับเข้ามาใหม่ทั้งหมดสองคันแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปด้วยทั้งหมดสองคันเลยนะครับไมล์เก้าหมื่นทั้งคู่มาแพ็คคู่กันเลยนะครับสีดำคันหนึ่งแล้วก็สีขาวคันหนึ่งนะครับผมวันนี้อยากมารีวิวคู่กันนะครับผมใครที่กำลังตามหานะครับรถ Vios แล้วก็อยากได้ตัวท็อปที่มีออปชันให้แน่นๆนะครับผมมาดูคลิปนี้กันเลยนะครับแล้วก็สองคันคันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะสามารถราคาราคาค่าตัวนะเท่ากันเลยนะฮะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยทั้งสองคัน นะเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวสีขาว ทะเบียน สองเจ็ดห้าแปด คันนี้นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม รถมีการปรับสภาพแล้วก็สปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมตั้งขายเลยนะครับผม นะครับกระจังหน้าเป็นแบบ T-shape แบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับไฟหรี่ แอล อี ดี นะครับสภาพใสสภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าวนะถัดมาด้านล่างเป็นในส่วนของไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบ ไฟหน้านะครับทั้งขวาและซ้ายสภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆสีผิวสม่ำเสมอกันนะสีบางเดิมโรงงาน นะครับ สำหรับด้านข้างแถบนี้นะครับสภาพสวยๆเลยเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม ล้อแม็กนะครับตัวท็อปสุดเนี่ย จะได้ล้อแม็กลายแบบนี้นะครับผมเป็น ลายใบพัดนะครับขอบสิบหกเพราะว่าถ้าเป็นตัวของตัวรองท็อปหรือว่ารุ่นรองลงมานะมันจะเป็นตัวแม็กขอบสิบห้านะครับ คันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวยางของมิชลินนะครับยางปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต พาเช็คนะฮะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดปียางนะครับนี่ครับ สัปดาห์ที่เจ็ดปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะได้กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าให้ครบเลยนะครับ กุญแจ keyless นะครับผมตัวกุญแจจะได้เป็น keyless นะครับมีปุ่มตรงนี้ไว้ปลดล็อกรถได้ นี่ครับสำหรับรายละเอียดภายในสภาพสวยๆเลยนะครับ รถไม่มีช้ำนะครับผม เนี่ยภายในสวยสมบูรณ์เลย เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับผมสำหรับสีขาว คันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ช่างน่าจะลืมติดมานะครับผมเป็นตัวครอบเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะน่าจะติดอยู่ที่โซนช่างเดี๋ยวจะหามาครอบให้นะครับแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ ฟิล์มติดให้แล้วของลามิน่านะครับผมอย่างดีเลย แผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำ กระจกระบบไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับ มีในส่วนของเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมนะฮะโรงงานชัดเจนนะฮะรถเดิม ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยลักยิ้ม ซอกประตูน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีขยับนะครับประตูเดิมไม่มีเปลี่ยนสีหรือว่าแกะทำสีนะครับ แป้นเบรกนะฮะแล้วก็เป็นคันเร่งนะฮะในส่วนของ รอยสนงสนิมไม่มีนะครับเป็นรถเดิมไม่เคยผ่านการจมน้ำ กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมีระบบการลื่นไถลนะครับปุ่มพุชสตาร์ทมีให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพพวงมาลัยสวยตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ มีหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยนะครับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลเกียร์อัตโนมัตินะครับปัดเข้าหาตัวบวกลบได้ สำหรับตัวท็อปนี้เราจะได้ในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้ารถมาตรงนี้นะครับมีให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ภายในสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะ เบาะหนังสีดำนะครับสภาพตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผม มีเดินด้ายสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่เป็นเดินด้ายสีแดง ซอกประตูด้านหลังขวาหัวน็อตคมๆสวยๆนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีแกะเกานี่ครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตแห้งๆคมๆสวยๆไม่มีรอยเยิ้มของการทำสีใดๆมานะครับผม อ่ะตัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะห้องโดยสารนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับไม่มีช้ำ นะคันนี้สวยเลยนะครับไม่อยากให้พลาดกันใครหาสีขาวมาเอาคันนี้ไปได้เลยนะครับรีบจองเข้ามานะครับไปไวแน่นอนนะสำหรับตัวท็อปเนี่ยแผงประตูเดิมสภาพสวยเมนอาร์ตอยู่ครบนะ น็อตประตูฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมมาร์คสีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ นะครับซอกเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผม ผิวพรรณตัวรถนะเหลี่ยมสันสวยๆเลยนะฮะ สำหรับด้านท้ายเนี่ยออปชันก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาให้แล้วก็กล้องมองหลังนะครับกล้องถอยมีให้ ไฟเบรกท้ายเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบนะไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ มีในส่วนของในไฟเบรกดวงที่สามนะครับกระจกไร้ฝ้ามีมาให้ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับ สำหรับฝาท้ายนะสามารถเปิดที่ตรงนี้ได้นะครับกุญแจได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับนี่กุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับนี่ฝาท้ายเปิดแบบนี้เลยนะฮะสะดวกมาก นี่ครับที่เก็บสัมภาระก็ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับเก็บของได้สบายๆนะพวกกระเป๋าเดินทาง สองสาม ใบเก็บได้สบาย นะครับเป็นอาร์ตอยู่ครบนะครับผม นะครับสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบคานด้านในตรงๆสวยๆบอดี้เดิมแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อยางอะไหล่นะครับมีให้ครบถุงเครื่องมือมีครบนะครับ ซีลซิลิโคนเดิมนะนี่คือซีลซิลิโคนเดิมโรงงานแบบนี้นะ แห้งๆไม่มีรอยสาดสีแล้วหรือว่ารอยโดนทำสีมานะครับ เนี่ยครับอันนี้คือได้เดิมหมดเนี่ยพวกซีลซิลิโคนตามรอยอาร์คต่างๆนะเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยสาดสีนะครับ นะครับดูโครงสร้างทางซ้ายและขวาเนี่ยสภาพเหมือนกันแบบนี้เลยนะฮะ นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแล้วก็คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่า อาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับท้ายไม่มีโดน น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมไม่ได้แกะไม่ขยับนะฮะอันนี้น็อตเดิมเช่นเดียวกันเดิมนะครับผม รอยอาร์คเดิมนะครับผม ท้ายนะครับฝากระโปรงนะฮะรูระบายความร้อนยังคมสวยอยู่ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ อันนี้คือท้ายเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีการแกะหรือว่าเปลี่ยนฝาท้ายใดๆมานะครับ ด้านข้างฝั่งนี้แถบนี้สีผิวสม่ำเสมอกันนะฮะไม่มีสีโดด นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะสำหรับตัวท็อปเนี่ยเราจะได้ในส่วนของระบบดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ การเบรกก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น แผงประตูฝั่งนี้ก็สภาพสวยนะไม่มีช้ำนะครับ คือเอารถเข้ามาเนี่ยเน้นใช้งานเลยนะครับ ก็คือรถไม่โทรมไม่ช้ำเนี่ยคือเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับผม ซอกเดิมน็อตเดิมนะครับ มาร์คสีอยู่ครบ เนี่ยน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับประตูเดิมไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าเอาไปทำสีใดๆนะครับผม ซื้อไปใช้งานกันต่อยาวๆนะครับผม รถไม่ได้มีการชนหนักเข้ามานะฮะเนี่ยรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับ ฟิล์มก็สภาพสมบูรณ์ของลามิน่าด้วย เอาไปได้เลยนะใช้งานกันได้เลยลามิน่าไม่ต้องเปลี่ยนฟิล์มนะครับ เนี่ยได้เดิมหมดนะครับ แห้งๆมาร์คสีอยู่ครบ น็อตประตูไม่มีแกะไม่มีขัน นะ ซอกประตูหลังด้านซ้ายน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มของการทำสี นะครับ เดิมหมดแล้วก็สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แผ่นเพจนะครับ ก็รถผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดือน อ่ามิถุนายนอ่า January ขอภาพเดือนมกราคมนะครับ ผมเลขเครื่องเลขตัวสั่งตรงนี้ก็ สามารถแคปหน้าจอตรงนี้ นำตัวเลขพวกนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เพราะว่ารถมันเข้าศูนย์ตลอดนะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อป ส่วนใหญ่รถที่เช่ามาเขามักจะใช้เป็นตัวท็อปหรือว่าตัวรองท็อปเลยนะครับแต่วันนี้ผมมีมาให้สองคันแล้วก็แพ็คคู่เลยสีขาวคันหนึ่งสีดำคันหนึ่งนะสำหรับคันนี้จบไปแล้วกับสีขาวนะครับถัดมามาดูสีดำคันนี้นะครับใครอยากได้สีดำ นะใครอยากได้รถสีดำก็มาดูคันนี้กันเลยนะครับทะเบียนสามเก้าสี่สี่นะครับผม นะครับกระจังหน้าสวยนะแบบแบบเป็นแบบ T-shape นะไฟหน้าสภาพใสสวยนะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime มีให้ตัดหมอกมีให้ครบ นะครับ สภาพใสสภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงนะเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับผม คมๆสวยๆเลยกระจกเดิมนะครับกระจกหน้าเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยน เนี่ยสีสวยมาก นะสีสีเดิมโรงงานนะไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีมา แม็กเดิมนะครับแม็กเดิมลายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ คันนี้ได้ยางของ Bridgestone ปียี่สิบสามนะฮะสัปดาห์ที่ยี่สิบหกปียี่สิบสาม สภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆนะครับก็ได้ยางปีใหม่ขึ้นมา กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้า ผิวพรรณแถบนี้ก็สภาพสวยนะครับ สีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับไม่มีสีโดดสภาพสวย อ่ะเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ เนี่ยภายในเบาะภายในก็สีดำนะครับเบาะตึงๆแน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ นะครับตัวท็อปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้ก็เดิมนะนี่ อาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ นะครับแผงประตูฝั่งนี้ไม่มีช้ำกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แผงประตูตกแต่งด้วยงานสี red wine แบบนี้นะครับผมฟิล์มคันนี้ก็ได้ลามิน่าด้วยนะครับฟิล์มของลามิน่านะคันนี้ก็ไมล์เก้าหมื่นนะย้ำอีกครั้งไมล์เก้าหมื่นนะ เนี่ยได้เดิม mark สีอยู่ครบ น็อตประตูเดิม แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนิม นะครับระบบ push start นะครับพวงมาลัย multifunction ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีลอกล่อนนะครับ มีในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถให้นะครับ จอเจ็ดนิ้วพร้อมกล้องถอยแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับนี่ปัดเข้าหาตัวบวกลบได้ คอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยงานสีดำสีแดชบอร์ดไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผม เนี่ยครับภายในเพดานนะแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ ซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานแน่นสนิทเรียบเนียนนะอันนี้เป็นสติกเกอร์ความดันลมยางนะครับผมนี่ได้เดิมหมดน็อตประตูเนี่ยหัวน็อตไม่มีการเยิ้มไม่มีทำสีนะครับผม ใครอยากดูรถตัวจริงนะสามารถเข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะมีนบุรีกรุงเทพ นะครับผมใครไม่สะดวกก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ นะครับด้านหลังเบาะสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับคันนี้ก็สวยนะครับนะอยู่ที่ชอบแล้วว่าชอบรถสีอะไรนะครับผม นะถ้าถูกโฉลกสีดำก็จัดไปเลยครับคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเท่ากันนะครับ แผงประตูเดิมนะครับไม่มีแกะ น็อตประตูเดิมนะฮะแห้งๆ mark สีอยู่ครบนะฮะหัวน็อตคมๆสวยๆ ประตูไม่มีแกะเปลี่ยนหรือว่าเอาไปทำสี ท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมมี เซ็นเซอร์ให้เช่นเดียวกันนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุดเช่นเดียวกันแล้วก็กล้องถอยมีให้ ไฟเบรกแท้เดิมโรงงานสภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าวใดๆโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบนะครับไฟเบรกเดิมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามกระจกไล่ฝ้ามีให้ครบนะครับสีเดิมโรงงาน นะเปิดฝาท้ายกัน ดูด้านในนะครับ เนี่ยครับกว้างๆแบบนี้นะครับผม นะครับเม็ดอาร์ตเดิมเนี่ย อันนี้คือคานด้านในตรงๆ ไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าเอาไปทำสีได้ๆนะครับ รถเดิมเน้นใช้งานเลยนะครับ ล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือมีถึงถุงเครื่องมือมีให้ครบนะครับแม่แรงอยู่ใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับด้านหน้า นะครับซีลซิลิโคนเดิมเนี่ยแผ่นดำจะมีฝั่งเฉพาะฝั่งฝาแบบนี้เหมือนกันนะ นี่นะครับปั๊มเดิมชัดเจนซีลซิลิโคนเดิม ไม่มีรอยสนงสนิมไม่มีรอยทำสี นะครับไม่มีรอยทำสีซีลซิลิโคนเดิมแบบนี้นะครับแห้งๆสวยๆ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ ได้เดิมเลยคันนี้นะครับ อ่ะ ดูที่ผิวพรรณแถบนี้กันบ้างนะครับนี่ผิวพรรณแถบนี้สีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับผม แผงประตูสวยไม่มีช้ำนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานประตูเดิมไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าซ่อมประตูใดๆนะครับ นะครับดูหัวน็อตตรงประตูซอกเดิม มาร์คสีประตูอยู่ครบนะครับมาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันดูนะครับนี่ นะครับอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเนี่ย สังเกตนะรถสองคันที่ผมพาดูเนี่ย มันจะมีรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับก็คือความเดิมตัวรถเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ฟิล์มลามิน่าอย่างดี ซอกเดิมหัวน็อตเนี่ยจะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยรอยขันรอยทำสีนะครับตามจุดแม็กสีตามสีหัวน็อตพวกนี้มันยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ คือเปรียบเทียบกันง่ายๆเลยสำหรับสองคันเนี่ยที่ผมพาดูพร้อมกันเนี่ยจะได้เห็นว่าสองคันเนี่ย คือมันเป็นสภาพเดียวกันนะครับเราคัดเกรด A เข้ามานะครับผม เนี่ยคันนี้ก็ผลิตปีสิบเก้านะครับ January ผลิตต้นปีเหมือนกันนะครับผมนะผลิตปีเดียวกันเดือนดีกันเดือนเดียวกันเลยนะครับสำหรับสองคัน สีขาวกับสีดำนะวันนี้ก็จัดมา battle กันเลยนะครับไมล์เก้าหมื่นเท่ากันนะครับสำหรับสองคันนี้นะฮะ มีใครถูกใจคันไหนบ้างนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะชอบ ชอบรถสีไหนมากกว่ากันนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับผมส่วนผมส่วนตัวนะชอบสีขาวมากกว่านะครับเพราะว่าผมมองว่าผมเป็นคนชอบแบบดูมันดูสะอาดนะครับแต่บางคนอาจจะชอบสีดำด้วยตัวแบบ มันดูดุดัน เข้มเข้มขรึมนะครับแล้วก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมเป็นไงใครสนใจรถรุ่นนี้นะสองคันนี้กับตัว Vios หนึ่งจุดห้า High นะฮะได้ตัวท็อปปีสิบเก้านะครับผมทั้งสองคัน มีสีดำสีขาวไมล์เก้าหมื่นราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ก็สองคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะครับก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์นะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์นะครับถ้าอยากให้ คนอื่นได้ดูด้วยหรือว่าฝากกดติดตามนะครับถ้าอยากจะอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ